เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น มันเกิดเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย พวกแกต้องการที่จะตายด้วยน้ำมือของพวกแกเอง หรือว่า พวกแกต้องการให้ฉันฆ่าให้ล่ะ อีนางขยะนี่มันฆ่าพี่น้องเรา เราต้องฆ่ามันเดี๋ยวนี้ ที่แห่งนี้คือที่ใดกัน สุสานแห่งความโกลาหล นอกเมืองทะเลแดง โอ้ย หลิงลุเธอผู้ซึ่งสามารถขี่ลมและเมฆได้ เธอเป็นผู้ฝึกฝนเส้นทางสวรรค์แห่งอาณาจักรขั้นที่สามของนิกายสวรรค์ เธอถูกฆ่าตาย